สวัสดีครับลูกค้าชาว MC วันนี้ผมจะมาขอนำเสนอตัวเครื่องไสไม้ขนาด 16 นิ้วนะครับ AP3166 นะครับผมสามารถใส่ได้หน้ากว้าง 16 นิ้วเลยนะฮะใหญ่เลยนะครับแล้วก็ความหนาของเนื้อไม้เนี่ยความหนาอยู่ที่ 15 เซนหรือ 150 มิลหรือ 6 นิ้วนั่นเองนะครับข้อดีของตัวนี้เนี่ยก็คือมีพวงมาลัยที่ใหญ่นะครับ เอาขึ้นเอาลงสะดวกง่ายเลยนะฮะนี่ นะครับผม มอเตอร์ขนาด 3 แรงม้าไฟ 2 สายนะครับผมขนาดเพลาใบมีดอยู่ที่ขนาด 86 มิลนะครับตัวนี้น้ำหนักประมาณ 250 กิโลนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวข้างในดูนะครับว่าใบมีดเป็นยังไงนะฮะมันจะมีทั้งหมด 4 ใบชุดนะครับเป็น high speed นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองไสไม้ดูกันว่ามันจะคมมันจะเนียนไหมเนาะเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูนะครับ ไม้ที่เรามาทำนะครับเป็นขนาด 4 นิ้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองใส่ดูนะฮะลองดู เนี่ยหลังจากเราใส่มาได้ 2-3 ครั้งนะครับก็เนื้อไม้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับเนียนเรียบ นะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ตัวนี้คือเรามีอุปกรณ์เสริมนะครับผมมีทำตัวดูดเพิ่มขึ้นมาเป็นตัวดูดตัวนี้ นะเราก็จะประกอบเข้าไปกับตรงนี้นะครับ ท่อตัวนี้ก็ขนาด 4 นิ้วนะครับผมนะครับราคาเนี่ยเดี๋ยวดูในคอนเทนต์ได้เลยนะฮะตัวนี้เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับเอาไว้ต่อกับพวกเครื่องดูดเศษไม้ขนาด 1 แรงหรือ 3 แรงก็ได้มันก็จะไม่มีหมดปัญหาเรื่องขี้ที่ตกลงพื้นอะไรให้มันต้องมานั่งกวาดอีกเนาะเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวผมลองใส่อีกสักครั้งหนึ่งแล้วดูว่าตัวท่อดูดเนี่ยมันดียังไงนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็ต่อตัวท่อดูดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่แล้วเราต้องใช้กับเครื่องดูดฝุ่นงานไม้นะครับผมตัวนี้ขนาด 1 แรงม้า DK 114 นะครับราคาเดี๋ยวไปดูด้านบนกันนะครับเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูว่ามันจะมีเศษไม้ไหมนะฮะ นี่นะครับ งานก็ออกมาดูดีเนียนไม่ค่อยมีขี้เท่าไหร่เนาะนี่นะครับแล้วเรามาดูถามว่าเศษไม้มีไหมมันก็มีบ้างแต่มันน้อยกว่าเมื่อกี้เยอะนะครับผมขอฝากเครื่องไสไม้ขนาด 16 นิ้วนะครับแล้วก็เครื่องดูดฝุ่นงานไม้ DK114 ขนาด 1 แรงนะครับเอาไว้ใช้ตามบ้านได้นะครับเสียงไม่ดังมากไม่รบกวนชาวบ้านแน่นอนโอเคก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ